รอบวันทันข่าวกับสำนักข่าว ไอเอ็นเอ็น ค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันฉัตรชนกเสียใส เอาละค่ะคุณผู้ชม สคบค่ะ เตรียมลงตรวจสอบอาหารเสริมชื่อดัง พร้อมเรียกบอสดาราค่ะ แล้วก็ผู้เสียหายเข้าให้ข้อมูล วันนี้ศูนย์ประสานงานส่งเสริมเครือข่ายออนไลน์และศูนย์ข่าวต้านโกงค่ะ โดยผอ.ศูนย์นำตัวแทนผู้เสียหายจากการดำเนินธุรกิจของบริษัทขายอาหารเสริมชื่อดัง เข้ายื่นร้องทุกข์ต่อสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบ พร้อมกล่าวว่าตนได้นำผู้เสียหายพร้อมข้อมูลมามอบให้กับทางสคบ ซึ่งมี 3 เป้าหมายหลักค่ะคือ ผู้เสียหายต้องการเงินคืน ผู้กระทำความผิดจะต้องได้รับโทษ และทางสคบจะต้องมีมาตรการป้องกันอย่างจริงจัง ตลอดจนต้องการให้สคบค่ะ เป็นเจ้าภาพหลักในการดูแล และตรวจสอบในเรื่องนี้ เนื่องจากสคบเป็นผู้ออกใบอนุญาตค่ะ ในส่วนของดารานักแสดงหรือผู้ที่มีชื่อเสียงเข้าไป ที่มีชื่อปรากฏอยู่ในระดับผู้บริหารนั้น นางสาวกิตอนงค์ค่ะ ผอ.ศูนย์ระบุว่า กลุ่มคนเหล่านี้เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงและใช้ความน่าเชื่อถือ ตามกฎหมายเนี่ยเข้าข่ายผู้ร่วมขบวนการ ส่วนกรณีบอสพอลค่ะ ยืนยันว่าตนเองทำธุรกิจอย่างตรงไปตรงมา และถามว่าตนเองผิดอะไรนั้น นางสาวกิตอนงค์ถามกลับไปค่ะว่า ควรเปลี่ยนจากคำว่าผิดอะไร เป็นจะแก้ไขอย่างไรดีกว่าค่ะ ทางด้านสคบค่ะจะตรวจสอบอย่างละเอียด พร้อมประสานกับ DSI ในการตรวจสอบเรื่องฉ้อโกงประชาชน ว่าเข้าข่ายด้วยหรือไม่ และที่สำคัญค่ะ การขายตรงไม่ว่าคุณจะอยู่ลำดับชั้นไหนก็ต้องขาย ไม่ใช่ลงทุนแล้วนั่งรอเงินปันผลแบบนั้นจะเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ค่ะ โดยภายในสัปดาห์นี้ทางสคบค่ะจะลงพื้นที่ตรวจสอบภายในของบริษัทดังกล่าว แล้วก็ภายในสัปดาห์หน้า จะเชิญผู้บริหารของบริษัท รวมถึงบอสดาราทั้งหลายค่ะ และก็ผู้เสียหายเข้ามาให้ข้อเท็จจริง เกี่ยวกับลักษณะของการประกอบธุรกิจค่ะ ส่วนทางด้านติ๊กชิโร่ค่ะ ออกมาบอกแล้วนะคะว่าสาเหตุที่ไม่เป่าแอลกอฮอล์เนี่ยเพราะว่าเจ็บหน้าอกค่ะ ก่อนส่งผลตรวจค่ะที่โรงพยาบาล 3 วันรู้ผล ยืนยันนะคะว่าจะเยียวยาทุกอย่าง วันนี้ค่ะพันตำรวจเอกนเรศเครื่องสนุกค่ะ ผู้กำกับการสน.คันนายาวเผยถึงกรณีที่นายสิริศักดิ์หรือว่าติ๊กชิโร่นักร้องชื่อดังค่ะ ขับรถยนต์พุ่งชนรถจักรยานยนต์เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต1ราย และบาดเจ็บสาหัสอีก1ราย ว่าได้รับรายงานว่าทางติ๊กชิโร่มองไม่เห็นรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวจึงไม่ได้เบรก ซึ่งรถจักรยานยนต์ค่ะจอดอยู่ริมถนนค่อมกับเส้นทึบของถนน ขณะนี้ส่งให้ไปตรวจร่างกาย พร้อมตรวจหาค่าแอลกอฮอล์คาดว่าใช้เวลา 3 วันรู้ผลค่ะ ส่วนกรณีที่ไม่ได้เป่าแอลกอฮอล์ในที่เกิดเหตุนั้น เนื่องจากติ๊กชิโร่ค่ะมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณหน้าอกไม่สามารถเป่าได้ จึงให้ไปตรวจที่โรงพยาบาล ประกอบกับไม่มีพฤติการหลบหนี ซึ่งหลังจากออกจากโรงพยาบาลค่ะ จะมีการเรียกเข้ามาสอบปากคำเพิ่มเติม เบื้องต้นยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาค่ะ ต้องรอผลตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์และตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุเพิ่มเติม หากพบแอลกอฮอล์ก็จะแจ้งข้อหาทันที อย่างไรก็ตามค่ะ ทางญาติของติ๊กชิโร่ได้เตรียมเงินจำนวน 100,000 บาท เป็นค่าทำศพให้กับผู้เสียชีวิต และจะดูแลค่ารักษาพยาบาล พร้อมกับส่งคนเจ็บค่ะ ไปที่โรงพยาบาลที่มีแพทย์เฉพาะทางในการรักษาต่อ ซึ่งทางติ๊กชิโร่เนี่ยได้ส่งตัวแทนเข้ามาคุยกับตำรวจค่ะ พร้อมยินดีชดใช้และดูแลช่วยเหลือทุกอย่าง ในฝั่งของการเมืองที่ยังคงร้อนระอุค่ะคุณผู้ชม วิสุทธิ์ค่ะออกมาโต้ธีรยุทธ์นะคะ ยืนยันค่ะว่าทักษิณเนี่ยไม่เคยสั่งการครอบงำพรรคเพื่อไทย แถมยังบอกอีกค่ะว่าไม่กังวลถ้าถูกร้อง นายวิสุทธิ์ชัยนรุณค่ะ สสบัญชีรายชื่อและประธานสสพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายธีรยุทธ์สุวรรณเกตค่ะ ยื่นคำร้องของศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการให้นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและพรรคเพื่อไทยค่ะ เลิกการกระทำที่เป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพ อันจะนำไปสู่การล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 ว่า เห็นพูดกันตลอดว่านายทักษิณเนี่ยครอบงำพรรคตนเป็นประธานในที่ประชุมพรรคเป็นประธานสสเป็นประธานวิปรัฐบาลก็ยังไม่เห็นท่านมาสั่งการเลยสักครั้ง จะถือว่าเป็นการครอบงำได้อย่างไร ยืนยันค่ะว่าไม่เคยรับคำสั่งว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ ส่วนการร้องในครั้งนี้ค่ะ จะขึ้นเป็นหัวเชื้อเพื่อนำไปสู่การยุบพรรคหรือไม่นั้นนายวิสุทธิ์ค่ะกล่าวว่า จะเป็นหัวเชื้อได้ยังไง ตนไม่ทราบไม่ได้อ่านในรายละเอียดห่วงแต่ความเดือดร้อนของประชาชน เรื่องอุทกภัย รัฐบาลเองก็พูดคุยกันค่ะ แต่เรื่องแก้ไขปัญหาและเยียวยา ไม่ได้ฟังเรื่องที่จะไปยุบพรรคเลย ไม่ได้ให้ความสำคัญ ไม่ได้ใส่ใจ ไม่มีใครวิตกกังวล เพราะวิตกกังวลแต่เรื่องที่ประชาชนได้รับความยากลำบาก นายวิสุทธิ์ค่ะกล่าวต่อว่า ส่วนตัวไม่กังวลที่ถูกร้องเพราะเมื่ออ่านดูจากประเด็นที่มีการแถลงข่าวใหญ่โต ก็ไม่ได้มีความวิตกกังวลสักนิดค่ะ ที่ถูกกล่าวหาว่ามีการล้มล้างการปกครอง ใครจะล้มล้างเราเป็นพรรครัฐบาล หัวหน้าพรรคเป็นนายกรัฐมนตรี จะไปล้มล้างทำไมคะ ปิดท้ายกันที่ข่าวการเมืองค่ะคุณผู้ชม โรมค่ะใช้เอกสิทธิ์สสเลื่อนนัดศาลค่ะ คดีที่อดีตสวอุปกิตฟ้องวันนี้นายอุปกิตปาจารียกูลค่ะ อดีตสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสว พร้อมทนายความเดินทางมาที่ศาลตามกำหนดนัดสืบพยานโจทก์และจำเลย คดีที่นายอุปกิตยื่นฟ้องนายรังสิมันต์โรม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน ทางทนายความค่ะกล่าวว่า การนัดสืบพยานวันนี้เป็นคดีที่นายอุปกิตฟ้องนายรังสิมันต์โรม ในข้อหาหมิ่นประมาทคดีที่ 1 เรียกค่าเสียหาย 100 ล้านบาทค่ะ ซึ่งนายรังสิมันต์ได้ใช้เอกสิทธิ์สสขอเลื่อนนัดศาลอีกครั้ง อ้างว่าอยู่ในสมัยประชุมสภา และติดประชุมคณะกรรมการวิสามัญความมั่นคงแห่งรัฐ ซึ่งนายรังสิมันต์ค่ะเป็นประธานอยู่ โดยศาลมีคำสั่งเลื่อนนัดสืบพยานโจทก์ไปเป็นวันที่ 20 ธันวาคม 2567 และนัดสืบพยานจำเลยค่ะ เป็นวันที่ 23 ธันวาคม 2567 ค่ะ และนายรังสิมันต์ค่ะ ใช้เอกสิทธิ์สสเลื่อนนัดศาลมาหลายครั้งแล้ว ในขณะที่ตัวเองเนี่ย วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นมาโดยตลอดในเรื่องของเอกสิทธิ์คุ้มครองสสแต่ถึงคราวตัวเองกลับใช้เป็นเงื่อนไข เทคนิคกฎหมายประวิงเวลาออกไปเรื่อยๆ และยังเคลื่อนไหว โดยใช้สถานะประธานกรรมาธิการที่สอบไปในทางก้าวก่าย แทรกแซงคดี ซึ่งล่าสุดค่ะ นายณัฐพรโตประยูรอดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน ได้ยื่นหนังสือต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เพื่อขอให้ไต่สวนว่าขัดต่อจริยธรรมสสหรือไม่ ทางนี้ค่ะนายอุปกิจดำเนินการฟ้องนายรังสิมันต์โรม 3 คดี เป็นคดีฟ้องต่อศาลอาญาข้อหาหมิ่นประมาทสำนวนแรก สำนวนที่ 2 ค่ะ ยื่นฟ้องต่อศาลอาญาข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา และสำนวนที่ 3 ค่ะ ฟ้องต่อศาลแพ่งข้อหาละเมิดค่ะ และนี่นะคะก็เป็นข่าวทั้งหมดของวันนี้ค่ะคุณผู้ชม ถ้ามีประเด็นไหนที่น่าสนใจหรือว่าน่าติดตาม เราจะมาพูดคุยกันใหม่อีกครั้งค่ะ
ทุกเรื่องราวตีแผ่ข่าวในสังคม ไม่พลาดทุกเรื่องที่อินเทรนด์ผ่านทุกช่องทางของสำนักข่าว ไอเอ็นเอ็น สำนักข่าวอิสระเพื่อประชาชน